ตามปกตินี่ผมเช็ค เบาหวานอยู่ที่ คุณหมอ แห่งหนึ่งนะฮะคุณหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ซึ่ง ระยะหลังนี่คุณหมอ เห็นร่างกายผมซูบผอมนะฮะ ก็เลยขอให้ผมเนี่ยตรวจอุจจาระปรากฏว่า มีรู้สึกว่าจะมีเลือดปนอยู่นิดหน่อยในอุจจาระ ซึ่งคุณหมอท่านก็เลย แนะนำให้ผม ไปตรวจ ส่องกล้องดูก็ผลปรากฏว่าพบก้อนเนื้อที่ลำไส้ใหญ่จะต้องผ่าตัด นะฮะผมก็เลยโอเคตกลงทำผ่าตัด ตัดก้อนเนื้อออก ก็ จะให้ทำคีโม นะฮะ ซึ่ง ผมก็ได้ปฏิเสธไป เนื่องจากว่าผมทราบว่าการทำคีโมเนี่ยมัน บางคนเนี่ยอาจจะมีอันตรายนะฮะเพราะว่ามันไปฆ่า เซลล์ที่ดีและก็เซลล์ที่ไม่ดีนะฮะผมก็มาใช้ นวัตกรรมของแอปโก้ นะฮะซึ่ง ผมมีญาติ ที่ใช้อยู่ แล้วก็ได้ผล อย่างดี คือ ท่านก็อายุ แปดสิบกว่าแล้วเป็นมะเร็งที่ โพรงมดลูกผมก็เลย ใช้บ้าง ก็มา ปรึกษากับทาง บริษัทแอปโก้เนี่ยซึ่งผมก็ใช้มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ก็ได้ปีกว่าแล้ว นะฮะก็ไม่ปกติไปเช็ค ค่า ซี เอ ทุกสามเดือนก็ไม่มีอะไร นะฮะค่า ซี เอ ก็อยู่ประมาณหนึ่งจุดกว่า หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก หนึ่ง จุด จนกระทั่งค่าที่หนึ่งจุดเก้า นิดหน่อย นะฮะซึ่งคุณหมอก็บอกว่าปกติไม่มีอะไร แล้วก็จนกระทั่งครบปีหนึ่งคุณหมอ ก็ขอ เช็ค ใหญ่ ต้องส่องกล้องอีกผลปรากฏออกมาว่าทั้งลำไส้ ปกติทุกอย่าง ไม่มีแผลไม่มีอะไรทั้งนั้น คุณหมอก็เลยขอ เลื่อนทำการเช็คไปเป็นว่า ไว้สี่เดือน ขอให้มาเช็คใหม่แล้วก็ผมก็ยังทานนวัตกรรมของแอปโก้มาตลอด